วิธีการนวดแก้อาการตะคริวน่องกันดีกว่า จริงๆแล้วการเป็นตะคริวน่องเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วเวลาเป็นต้องนวดใช่ไหมครับ วันนี้เรามาสาธิตละกันนะครับ ตะคริวน่องเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อมัดนี้มัดน่องเนี่ยครับเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ด้านนี้เนาะ ขออนุญาตอาจจะดูไม่สุภาพนิดนึงนะครับ เพื่อความเป็นกันเองและเห็นชัดที่สุด เกิดจากกล้ามเนื้อ gastrocnemius หรือและกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งคือกล้ามเนื้อ soleus ที่อยู่ด้านใน เวลาเราแก้เราต้องมี 2 จุดนะครับ จุดที่1เนี่ยนะครับให้เรากดไปที่กึ่งกลางน่องนะฮะกึ่งกลางน่องนะครับ จะอยู่ใต้ระหว่างขาพอดี ให้คำแบบนี้ก็ได้วางมือประมาณแบบนี้ เหมือนเรานวดประมาณเหมือนซ้อนนิ้วนะครับเขาเรียกวิธีการซ้อนนิ้วแบบนี้นะครับ กดวางลงไปนะครับ แล้วเราก็มีการนวดนะครับ นวด เทคนิคง่ายๆนะครับ กดลงให้รู้สึกว่ามันเริ่มจะเจ็บๆนะครับค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็บิด มือขึ้นนิดนึงครับ บิดองศามือขึ้นนะฮะเราไม่ได้บิดเนื้อนะ เราเหมือนโกยกล้ามเนื้อยกขึ้นมานะหลักการง่ายๆโกยกล้ามเนื้อยกขึ้นมา แล้วก็ไล่ลงครับ แล้วก็โกยกล้ามเนื้อยกขึ้นมานะครับ กดแล้วโกยแต่ไม่บิดนะ กดเสร็จปุ๊บ แล้วก็โกย โกยก็คือเหมือนพามันมาด้วยกัน พามันมาด้วยกัน แต่ถ้าบิดก็คือบิดเนื้อ บิดเนื้อ อย่างนั้นอาจจะผิดนะครับ เราก็ไล่จนกล้ามเนื้อหย่อน จากนั้นจะมีอีกแนวหนึ่งก็คือแนวนี้ แนวของกล้ามเนื้อโซเลียส จะอยู่ชิดกับกระดูกสันหน้าแข้ง อันนี้คือสันหน้าแข้งนะ ลองจับดูนะ มันจะแข็งๆ ให้เรากดระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อนะครับ มันจะเป็นร่องตรงนี้นะครับ วางมือกดลงไปนะครับ นี่ดูนะฮะ ผมก็จะวางนิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับ นิ้วก็หานิ้วมือที่ถนัดอะลงไปก่อนนิ้วหนึ่งแล้วก็อีกนิ้วหนึ่งไล่มานะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ จะช่วยลดอาการเป็นตะคริวน่องได้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาขาตึงมากๆนะครับ แต่ดีที่สุดก็ต้องยืดกล้ามเนื้อด้วยนั่นเอง แต่เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการยืดในคลิปต่อๆไปนะ อันนี้สอนวิธีการนวดก่อนนะครับ ไล่มาสันหน้าแข้งเนี่ยนะครับ แรงมีไม่มีไม่เป็นไร แต่เวลาเป็นแล้วก็พยายามนวดๆกันก่อนนะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็สรุปแล้วก็จะมี2แนวนะครับ เนี่ยไล่ไป จุดหนึ่งก็ค้างไว้ประมาณ10วิ แต่นี่หมอทำให้ดูแบบเร็วๆนะ เนี่ยไล่ไปครับ มีจุดด้านละด้านเขาเรียกว่าด้านใน แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เนาะ ลองทำดูนะครับ เป็นตะคริวน่องแก้ได้นะครับ